มาต้อนรับคุณแพทกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแพท
ครับสวัสดีครับคุณปูเป้ครับ
ค่ะมาพูดคุยกันหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ มีกันอยู่ 6 ข้อที่น่าสนใจ ควรจะรู้ว่าออมหุ้นในแบบ DCA อย่างไรให้ไม่มีทางเจ๊ง ซึ่งเราเนี่ยเคยนำเสนอเรื่องราวของ DCA หรือย่อมาจาก Dollar Cost Averaging กันมาหลายครั้งแล้วนะคะ รวมถึงในวันพฤหัสบดีปูเป้ก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ด้วยคุณแพท เราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้แหละว่าโอเคการแบ่งเงินทยอยลงทุนเท่าๆกันทุกๆเดือนเนี่ยมันก็ช่วยที่จะเหมือนกับว่า ไม่ต้องให้เราเหนื่อยมานั่งแบบอุ้ยตายแล้ว เดี๋ยวต้องมานั่งส่องตลาดว่าสถานะตอนนี้เป็นอย่างไรเราก็เฉลี่ยตั้งใจไว้เลยว่าสมมติเดือนนึงจะตัดบัญชี 1,000 ซื้อตัวนั้นตัวนี้ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเบื้องหลังเบื้องลึกที่คุณแพทจะมาชี้แจง ให้นักลงทุนได้ทราบกัน เพราะว่ายุคนี้ใครๆก็กลัวเจ๊งกันอย่างมากๆเลยคุณแพท
ครับก็อันนี้จริงๆแล้วมีคนถามผมมาเยอะช่วงนี้คุณปูเป้เพราะว่าตลาดเนี่ยในช่วง มาเนี่ยมาประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหตลาดลงเยอะคุณปูเป้
ที่สุดโอ้โหและยิ่งข่าวประธานาธิบดีทรัมป์เป็นโควิดหุ้นยิ่งดิ่งลงวิว
ใช่คนเริ่มเสียวแล้วคนก็เลยมาถามว่าเอ๊ะเขา DCA ไปเนี่ยตอนนี้มันขาดทุนคุณปูเป้
อืม
พอเขาดูปั๊บเนี่ยไอ้ตัวเลขที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยพอร์ตที่ DCA เนี่ยมันลดลงไง นะครับเขาก็ตกใจว่าเอ๊ะตกลงแบบอย่างเงี้ยมันควรจะหยุด DCA ก่อนไหม หรือว่า DCA ต่อไปนะครับ
ค่ะ
จริงก็เนี่ยก็เลยสรุปมาให้6ข้อนะครับว่า ไอ้ DCA เนี่ยมันมีจุดข้อดียังไงนะครับแต่ที่บอกเขาไปก็คือว่าตอบว่า เอ้ยอย่าหยุดเพราะว่าเวลาช่วงที่หุ้นมันลงเนี่ยเวลาเรามอง DCA เนี่ย เราอย่าไปมองว่าพอร์ตเราเท่าไหร่ เราต้องมองว่าเวลาเราเก็บหุ้นเนี่ยยิ่งตลาดมันลงเนี่ยโอเคเราเหมือนพอร์ตมันลงก็ลงนะโดย เวลาช่วงที่เราใส่เงินเข้าไปเนี่ยถ้าเราไม่หยุดใส่เงินเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเวลาตลาดมันลงเนี่ยเราได้หุ้นจำนวนเพิ่มขึ้น และสุดท้ายพอระยะยาวเนี่ยถามว่ามันตลาดมันไม่อยู่ตรงนี้คุณเป้คือ ในระยะยาวกว่าเราจะใช้ DCA นั่นก็อีกนานเลยดังนั้นเวลายิ่งเรามีจำนวนหน่วยหรือจำนวนหุ้นเยอะเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าความมั่งคั่งในอนาคตเราเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับคือพูดง่ายให้มอง DCA การเก็บหุ้นเนี่ยมันเหมือนกับเราทยอยเก็บซื้อที่ดินนะณวันนี้ราคาที่ดินมันลงบอกอ้าวงั้นผมหยุดซื้อบอกไม่ใช่ไม่ใช่คือสิ่งที่คุณควรทำคือเอ้ยสมมุติตอนนี้ราคาที่ดินมันลงคุณก็ต้องซื้อ ใส่เงินไปเท่าเดิมแต่คุณได้จำนวนเนื้อที่มากขึ้นนะครับอันนี้คือมุมของ DCA นะครับก็สรุปมาให้6ข้อนะคุณบุตรเวว่า
ค่ะ
มาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างข้อที่ 1นะครับ
อืม
ข้อดีของการ DCA เนี่ยนะครับมันทำให้เราฝึกวินัยในการออมเงินไปคือ อย่างนี้คือหลายคนจะบอกว่าโหการออมเงินนี่มันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่รู้เมื่อไหร่มันจะรวยแต่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมว่ามันเป็นพื้นฐานของการที่เวลาเราคุยกันเรื่องดอกเบี้ยทบต้นอย่างเงี้ยแต่สามารถที่จะใส่เงินเข้าไปแล้วคุณสามารถมีเงินเป็น10 ล้านเลยนะตอนคุณเกษียณถามว่า ไอ้เรื่องนี้สามารถทำได้จริงไหมทำได้จริงแต่มันต้องมีวินัยในการออมเงินก่อนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะผัดเรื่อยๆบอกโอ้เดี๋ยวค่อยทำก็ได้เดี๋ยวพออายุสักเนี่ยใกล้ๆเกษียณแล้วค่อยเริ่มเลยซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ไงคือการสร้างพอร์ตพวกนี้นะครับสิ่งสำคัญคือการสร้างวินัยโดยที่ยิ่งอายุเรามีเวลาทำเท่าไหร่เนี่ยพอร์ตมันยิ่งโตทบต้นเท่าตัวมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ข้อที่สองการ DCA เนี่ยเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาบุฟเฟ่แต่อยากออมหุ้น นะครับคือคนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีปัญหาเวลาเข้าตลาดหุ้นของเป้ก็คือว่าเขาจะถามผมว่าคุณแพทย์แบบเนี่ยมันจะศึกษาจะเริ่มไงคือจริงๆตอนนี้ผมเห็นคนสนใจเยอะนะในเพจผมเนี่ยผมก็ คือก็จะมีคนมาถามอยู่เรื่อยๆนะครับเรื่องพอผมคุยเรื่องหุ้นอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยมันเป็นอีกอาชีพนึงมันทำอะไรอย่างเงี้ยคือคนก็จะมาถามว่าโอ้โหเริ่มยังไง คือเข้าใจเลยว่าสิ่งที่คนถามคืออะไรคือเขา เหมือนว่านี่เป็นโลกใหม่อ่ะเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรจะเลือกคือยังไม่รู้แม้แต่เปิดบัญชียังไงเลยนะครับคือดังนั้นไอ้เรื่องตรงนี้ผมว่าสำคัญคือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มทำเนี่ยบางครั้งในการศึกษาเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาหลายปีเลยนะกว่าคุณจะแบบมีความมั่นใจ
ค่ะ
นะครับแต่หลายปีนั้นน่ะผมว่าสิ่งที่ควรเริ่มก่อนก็คือว่าคุณเริ่มออมเลยคุณเริ่ม DCA เลยนะครับแล้วใช้เงินน้อยๆแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าคือหลายๆคนว่าคุณจะเริ่มเห็นพอร์ตคุณโตขึ้น นะครับเพราะการ DCA คือแบบคือเราไม่ต้องใช้ความรู้อะคือพูดง่ายๆเราแค่แบบมีเงินแล้วเราก็ใส่เข้าไปทุกเดือนเหมือนออมเงินอะนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
มันดีกว่าออมในธนาคารก็เพราะว่า ผลตอบแทนมันต่างประมาณ10 เท่าคุณเป้
อืม
คือเดิมทีธนาคารเป็นที่ออมเงินที่ดีไง
โอ้สมัยคุณย่าคุณยายเนาะดอกตั้งเยอะแยะคือผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะบอกว่าเนี่ยกินดอกสบายและชาตินี้ไม่ต้องทำอะไรมากแค่ออมเงินแต่ในยุคนี้มันไม่ใช่ยุคนั้นแล้วนะคุณผู้ฟังนะเราต้องมีหนทางอื่นที่จะทำให้เงินของเราเนี่ยงอกเงยเพราะถ้าจะมาหวังกินดอกเบี้ยอย่างที่เราเคยพูดกันไปนะคุณแพทมันไม่มีทางหรอกแล้วยิ่งอัตราเงินเฟ้อในอนาคตมันมีขึ้นเรื่อยๆเงินก็มีแต่มูลค่าจะน้อยลงน้อยลง
ใช่ใช่ก็คือว่าหลายคนบอกว่าโอ้เดี๋ยวช่วงนี้มันไม่ดีนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยถึงเวลาเดี๋ยวค่อยไปออมเงินธนาคารเดี๋ยวหน่อยดอกเบี้ยอาจจะสูงขึ้นบอกไม่ใช่นะ คือทิศทางตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันแทบจะไม่มีอะไรที่มันมีดอกเบี้ยแล้ว
ค่ะอืม
นะครับ
ค่ะ
ไอ้ที่มีก็คือตลาดหุ้นซึ่งคุณต้องแบบโอ้โหคุณน่ากลัวบอกออกไม่ต้องน่ากลัวคุณ DCA อย่างเงี้ยแหละคือเวลาตลาดลงคุณก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่ไงได้หุ้นเพิ่มขึ้นคือมองถ้าเราแค่เปลี่ยนมุมมองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีโอกาสมากขึ้น
อืม
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งฟังเพลงกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ กลับมาคุยในเรื่องของการเฉลี่ยลงทุนแบบเท่าๆกันทุกเดือนหรือว่า DCA เนี่ยนะคะ คุณแพทยังมีอีกหลายข้อที่อยากจะแนะนำว่าโอเคในช่วงเนี้ย ดูพอร์ตแล้วใจมันเหี่ยวสุดๆไปเลย แต่ก็อย่าเพิ่งไปคิดมากเพราะคุณแพทมองว่าช่วงเวลาที่หุ้นมันกำลังตกราคาถูกๆอย่างเงี้ยมันคือช่วงเวลาที่เราควรจะซื้อในการช้อปปิ้งนั่นเอง
ครับถูกต้อง
ค่ะ
คือช่วงเวลาแบบนี้มันเหมาะมันคือเราจะได้จำนวนหุ้นเพิ่มขึ้น นะครับเพราะอย่างที่บอกคือสุดท้าย เราจะรวยแค่ไหนขึ้นอยู่กับจำนวนหุ้นที่เราถือ ราคามันแกว่งขึ้นลงถูกไหม
ค่ะ
แต่แน่นอนราคาในอนาคตย่อมแพงกว่าราคาในปัจจุบัน
อืม
ดิน นะครับหลายบอกโอ้ซื้อที่ดินซื้อเมื่อไหร่ดีซื้อเมื่อก่อนเนี่ยดี
ค่ะ อ้าว
นะครับซึ่งวันนี้คืออะไรวันนี้ก็คือเมื่อก่อนที่กำลังจะเป็น ในอนาคตก็คือถูกไหมครับคือนั้นจุดที่เราซื้อเนี่ยผมว่าสิ่งสำคัญคือว่าเรามีจำนวน
ค่ะ อืม
เพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ
ครับเรามาดูกันว่าข้อดีของ DCA มาถึงข้อที่ 3คือการ
ค่ะ
DCA เนี่ย คือมันไม่ต้องเลือกหุ้นดังนั้นจึงสามารถที่จะคือคนที่ไม่รู้งบการเงินเนี่ยก็สามารถลงทุนได้นะครับหลายคนถามว่าอ้าวไม่ต้องเลือกหุ้นนี่มันแล้วมันเลือกอะไรอ๋อสิ่งคือเวลาแนะนำ DCA เนี่ยหลายคนจะมาถามผมว่าคุณแพทต้องเลือกหุ้นตัวไหนหุ้นอย่าง AOT ได้ไหมหุ้นอย่าง 7-Eleven ได้ไหมผมบอกจริงๆไม่ควรไปซื้อหุ้นรายตัวนะครับคือจริงเราก็เคยคุยเรื่องตัว ETF นะครับเวลาผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำให้ DCA ใน ETF เลยนะครับ แล้วเราก็ดูว่าเราอยาก ETF ที่ แบบที่ไหนนะปัจจุบันเนี่ยสมมติอยาก
ค่ะ
<coughs> ในตลาดเซ็ตอย่างเงี้ยผมบอกก็ เอาของกองทุนอย่าง BMSCI TH อย่างเงี้ยของบัวหลวงเนี่ย <coughs> ผมว่าอย่างเงี้ย ช่วยให้เราไม่ต้องมาคัดเลือกว่าจะเอาหุ้นตัวไหนนะ
ค่ะ
ผลตอบแทนก็อย่างที่บอกอ่ะดีกว่าอันเนี้ยในระยะยาวเนี่ยยังไงก็ดี
อืม
เงินฝากเป็น10 เท่าอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ อ่ะข้อที่4นะครับการ DCA เนี่ยสามารถทยอยซื้อหุ้นโดยไม่ต้องรอวิกฤตตลาดนะครับคืออย่างนี้ คือบางคนเนี่ยเวลา timing ตลาดเนี่ยข้อเสียก็คือว่าเราไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่บางทีเราต้องรอเป็นปีเลยนะคุณบุฟเฟ่ คืออย่างวิกฤตที่เราถามว่าวิกฤตโควิดกว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหบางคนเนี่ยไม่ได้ซื้อหุ้นคือก่อนที่เกิดโควิดมัน เกือบเป็นปีอะที่มันมีวิกฤตก่อนหน้านั้นนะครับแต่นั้นถ้าเกิด เรา DCA ไปเรื่อยๆเนี่ยถามว่าคือไม่ต้องห่วงเพราะอะไรเพราะว่าเวลาตลาดลงเราก็ได้หุ้นเพิ่มลงได้หุ้นเพิ่มได้หุ้นเพิ่มได้หุ้นเพิ่มนะครับคือเราเก็บจำนวนหน่วยไปเรื่อยๆดังนั้นไม่ต้องรอว่าวิกฤตมันเกิดเมื่อไหร่นะครับโดยค่าเฉลี่ยเราได้ค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างถูกอยู่แล้วนะครับ ข้อที่5ข้อดีของ DCA อันนี้ที่ผมว่าสำคัญมากคือว่าคุณสามารถใช้เงินน้อยทยอยออมนะครับโดยปกติเวลาซื้อหุ้นให้กระจายความเสี่ยงแบบเพียงพอเนี่ยเหมือนที่ผมบอกว่าคุณซื้อหุ้น ต้องซื้อหุ้นใน ETF มันกระจายความเสี่ยงเพียงพอเนี่ย ขั้นต่ำมันใช้เงินน้อยมากนะครับต่างจากหุ้นเนี่ยคุณเป้ คือหุ้นถ้าเกิดเราซื้อถ้าเกิดเป็นหุ้นตัวไหนแพงหน่อยอย่างเช่น
ค่ะ
ยกตัวอย่างหุ้นอย่าง หุ้นแบงก์หรือว่าหุ้นที่เป็น100 บาทขึ้นไปอย่างเงี้ย คือเวลาซื้อเนี่ยคุณต้องซื้อขั้นต่ำใช้เงินเป็นหมื่นบาทเลย นะครับแต่การ DCA อย่างเงี้ยนะครับใน ETF เนี่ยขั้นต่ำเราใช้เงินแค่1,000 บาท นะครับดังนั้นไม่มีปัญหาในการที่ว่าผมตอนนี้นี่เพิ่งเรียนจบเงินน้อยเพิ่งเริ่มทำงานอะไรเงี้ยผมว่าเริ่มทำได้เลยนะครับคือตรงนี้ใช้เงินน้อยหลักพันบาทอะไรเงี้ยนะครับดีกว่าซื้อหวยนะคุณเป้นะ
อืมค่ะ
ข้อที่6การ DCA ใน ETF อันเนี้ยคือไม่มีทางเจ๊งเหมือนหุ้นรายตัวอันนี้คือข้อดีที่ผมพยายามนำเสนอนะครับเพราะว่าคืออย่างที่บอกคือหลายคนบอกโอ้โหซื้อหุ้นรายตัวบางตัวมันก็เจ๊งนะคุณแพท มันตัวมันแบบว่ามันเนี่ยหยุดเทรดไปแล้วนะครับผมบอกก็นั่นคือความเสี่ยงหุ้นรายตัวนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลงในตัว ETF อย่างที่บอกเนี่ยซึ่งตอนนี้มี ETF เพิ่มขึ้นนะ อย่างวันนี้คนไปคุยเรื่องของอยากไปลงทุนในตลาดเวียดนาม คุณเป้เคยได้ยินไหมครับคือว่า
ได้ยินอยู่ค่ะค่ะ
ซื้อหุ้น ปัญหาคืออะไรปัญหาคุณไปลงในตลาดเวียดนามปัญหาคือว่าอย่างแรกคือคุณต้องไปเปิดบัญชีที่เวียดนาม <laughs> ถูกไหมนะครับ
อืม
ซึ่งวุ่นวายมากต้องไปเปลี่ยนเงินบาทเป็นเงินดองซึ่งเงินดองอ่อนไปเรื่อยๆนะครับคือยังไม่ทันลงทุนก็ขาดทุนตั้งแต่แรกเงินแล้วนะครับแล้วไหนจะเป็นเลือกหุ้นรายตัวซึ่งเราไม่มีความรู้ทำให้หลายคนขาดทุนค่อนข้างเยอะนะครับอย่างของบัวหลวงเนี่ยก็จะมีตัว ETF ของเวียดนาม นะครับซึ่งก็คือตัว DR นะครับซึ่งถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อมาที่อย่างบัวหลวงแล้วก็เราจัดการให้ได้เลยสิ่งที่คุณทำอย่างเดียวคือว่าใส่เงินบาทนะใส่มาก็คือจบแล้ว แล้วถามว่าลงทุนอย่าง ETF ในเวียดนามมันเสี่ยงไหมผมบอกมันก็ไม่เจ๊งเหมือนกัน นะครับก็คือมองได้เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปห่วงว่าแบบโอ้โหคุณต้องมานั่งเลือกรายตัวเก่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือข้อดีนะที่ผมว่า ETF ตอนนี้เปิดโอกาสมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจเนี่ยผมว่า ควรเริ่มทำได้เลยโดยเฉพาะจังหวะโอกาสแบบตลาดย่อๆแบบนี้นะครับมันเป็นจังหวะในการที่เรา คือซื้อโอกาสที่มันเราจะได้หุ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือจังหวะแบบนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
นั่นก็เป็น
6ข้อ
6ข้อที่น่าสนใจแต่คิดว่าน่าจะมีคุณผู้ฟังที่สงสัยเนาะว่าเอ๊ะ ในช่วงนี้ถ้าเราอยากจะตัด แบบ DCA เนี่ยจะต้องทำอย่างไรหรือว่าคุณก็มีประสบการณ์ในการตัด DCA แล้วก็ มาสักระยะหนึ่งแล้วที่ผ่านมาก็เห็นมันแบบว่า มีความ work สำหรับคุณนะคะยังไงอยากจะโทรมาสอบถามหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์วันนี้ถ้าคุณได้เป็นสายหน้าไมค์นะคะจะได้รับ gift set จาก UFC Velvet เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่อร่อยกลมกล่อมแบบ clean clean ดื่มง่ายดีต่อสุขภาพโทรมาได้เลยค่ะเบอร์นี้ 02 2451843 ค่ะ
We love to share.
มาพูดคุยกับคุณแพทกันนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะยุ่งยุ่งงงๆขับรถกันอยู่เนาะก็มาคุยกัน2คนค่ะ อยากให้คุณแพทสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนแบบ DCA ทำอย่างไรไม่ให้มันเจ๊งมีอย่างอื่นเพิ่มเติมที่อยากจะเสริมไหมคะ
ครับก็เอาขั้นตอนแล้วกันว่าคนที่สนใจเนี่ยทำยังไงนะครับอย่างแรกก็ต้องเปิดบัญชีก่อนคุณปูเป้นะครับก็เอาก็ท่านแนะนำผมแนะนำก็บัวหลวงแล้วกันนะครับก็คือสามารถเปิดบัญชีได้ที่ธนาคารกรุงเทพก็ได้หรือไปที่
ค่ะ ค่ะ อืม
สาขาของหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยก็ได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสนใจก็บอกเขาว่าเราจะ DCA รายเดือนนะครับ
อืม
ซึ่งมันมี DCA แบบอัตโนมัตินะครับ ไอ้อัตโนมัติเนี่ย มันมีขั้นต่ำอัตโนมัติคือมีขั้นต่ำที่ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ DCA ได้ทั้ง หุ้นไทยนะ ETF เมืองไทย
ค่ะ
ว่าหุ้นของเวียดนามก็ทำได้นะครับเริ่มเท่ากันที่ 5,000 บาท นะครับก็คือใครที่สนใจเนี่ยผมว่าสามารถทำได้เลยนะครับก็
ค่ะ
เริ่มทำเริ่มออมได้เลยนะครับแต่ผมว่าสิ่งที่หลายคนจะกลัวคือว่าเนี่ยก็จะเป็นคำถามที่เมื่อกี้ที่เราคุยกันเนาะว่าพอทำแล้วเนี่ยเอ๊ะเราต้องดูตลอดเวลาหรือเปล่าเราต้องมานั่งตรวจไหมคุณแพทย์ว่าต้องมาแบบว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดช่วงนี้ตลาดลงก็ควรทำอะไรเพิ่มไหมจริงๆไม่ต้องทำอะไรเลยคุณเป้ คือคนที่ทำ DCA เนี่ยก็คือคุณออมไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนออมเงินเนี่ยอย่าไปคิดมากว่าราคามันแกว่งเพราะราคามันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับดังนั้นอย่าไปสนว่าช่วงนี้ราคามันลงก็ให้คิดซะว่าเวลาราคามันลงเนี่ยเราได้จำนวนหน่วยเพิ่มขึ้น นะครับซึ่งถ้าคิดแบบเนี้ยแล้วปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวพอร์ตมันก็ดีเอง นะครับซึ่งไม่เหมือนหุ้นรายตัวนะคือถ้า
ค่ะ
คุณไปเล่นหุ้นรายตัวอ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องดูแพ้ผมไม่ต้องดูซื้อไปเลยอาจจะซวยได้
โอ้โอ้โอ้ค่ะ
นะครับเพราะหุ้นรายตัวมันมีโอกาสที่หุ้นมันเจ๊งได้นะครับ
อืม
ถ้าเกิดเราลงใน ETF อย่างเงี้ยมันไม่เจ๊งไง มันคือคุณลงกระจายความเสี่ยงแบบ คือกระจายความเสี่ยงแบบเพียงพออยู่แล้วอะ
ค่ะ
นะครับดังนั้นอันเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบ ทำไปเดี๋ยวพอฉันเกษียณแล้วฉันจะมีเงินไหม มีแน่นอน10 เท่า
อือหือนะคะซึ่งการ แบ่งที่จะจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือไปตกลงกันได้ใช่ไหมคุณแพทว่าแบบอุ๊ยถ้าเราไม่ไหวอะ5,000ต่อเดือนเราน้อยกว่านั้นก็ได้ใช่ไหมคะ
น้อยกว่านั้นจริงๆสามารถทำเองผ่านตัวโปรแกรมสตรีมมิ่งได้
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งถามว่า ก็มันมีข้อดีข้อเสียนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วทำได้นะครับจริงๆเริ่มจากต่ำสุดนี่ทุก1,000 กว่าบาท
อืม
ครับก็ลองปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้นะ
ค่ะ
คือทางเขาเจ้าหน้าที่ก็จะดูแลให้นะครับว่าแต่ละคนเหมาะยังไง
อืม
นะครับแต่เป็นไปแบบอัตโนมัติก็คืออย่างที่บอกคืออันนั้น
ค่ะ
5,000 ขั้นต่ำ
นะคะก็มีคำถามอะไรก็สามารถไปสอบถามได้นะคะที่ บัวหลวงนั่นเองก็คือคุณอาจจะมี บัตรประชาชนต้องเอาไปอยู่แล้วอะเนาะแล้วก็บัญชีถ้ายังไม่มีก็สามารถนำบัตรประชาชนเนี่ยไปดำเนินเรื่องในการเปิดแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ได้แนะนำนะคะอะไรแบบนี้เป็นต้นวันนี้ขอบคุณคุณแพทมากๆเลยนะคะ
ครับคุณเป้ครับ
สวัสดีค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ขอขอบคุณด้วยนะคะ UFC Velvet นมข้าวโอ๊ตขนาดใหม่ 180 มิลลิลิตร พกพาสะดวก อุดมด้วยคุณประโยชน์มีเบต้ากลูเคนที่เป็นใยอาหารทำให้อิ่มท้อง และช่วยเรื่องระบบขับถ่าย พร้อมส่งความอร่อยถึงบ้านแล้ววันนี้ค่ะ สั่งได้เลยที่ Lazada Shopee Facebook UFC Cafe หรือ Line @UFC Online
We love to share.